สวัสดีครับผู้ชมผมอยู่ในรถ Mazda CX-5 ที่มีจอมาแล้วมี iDrive แบบนี้มาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็น Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 CX-5 อยากเปลี่ยนจอที่เป็นระบบ Android แล้วไม่กระทบกับระบบของรถดูคลิปนี้ครับนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับจอตรงรุ่นนะครับนี่เป็นจอยาวแบบนี้จอวายแบบนี้จะเปลี่ยนแทนจอเดิมของตัวรถทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จนะครับระบบเดิมของตัวรถหรือของโรงงานไม่หายนะยังสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็สามารถทัชสกรีนหน้าจอสวิตช์ไปเป็นระบบ Android ได้เลย เรียกได้ว่าระบบเนี่ยเหมือนรถยุโรปที่เป็น Benz BM เลยก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูระบบเดิมของรถกันก่อนดีกว่าว่า ระบบเดิมโรงงานทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จอใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปเจ๋งขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ ติดเสร็จแล้วครับ นี่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือหน้าจอใหม่นะเป็นจอ wide เป็นจอยาวเลยนะครับ ระบบเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ครบแบบนี้นะครับ จะใช้ในส่วนของตัว iDrive นะครับคุมระบบเดิมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะทัชสกรีนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือยังทัชสกรีนคุมระบบเดิมโรงงานได้นะครับ ถ้าจะเล่น Android นะฮะเสียงให้เลือกไปที่ AUX แบบนี้นะครับ แล้วก็แตะเพื่อเข้า Android นะครับพอเข้ามาที่ Android แล้วจะมีให้กดกลับไประบบเดิมโรงงานได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเข้า Android แล้วเราก็มาใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันกันดีกว่านะครับ ตัวจอรองรับการใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ตอนนี้ผมแชร์ Hotspot ไปแล้วนะครับ ตัวจอที่เป็น Android เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันให้หลากหลายเลย เราสามารถดาวน์โหลดแอปได้ผ่าน Play Store นะครับ ล็อกอินด้วย Gmail เข้าไปนะครับ สามารถรับชมภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ผ่านแอป Netflix ได้นะครับ หรือว่าจะไปใช้งานในส่วนของทีวีออนไลน์นะครับ ผ่าน Look TV นี่นะครับ ดู 3579 ทีวีทั่วไทยเลย ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถรับชมทีวีสดๆได้นะครับ ช่องออกอากาศนี่มีให้อย่างเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปดูในส่วนของตัวแอปที่นิยมใช้กันก็คือในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube นะครับนี่นะฮะเราสามารถเข้ามาฟังเพลงกันแบบไร้ขีดจำกัดดู Music MV ต่างๆ ได้ผ่านแอปพลิเคชัน YouTube แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับการนำทางผ่านแอปพลิเคชัน Google Map นั่นเองนะครับ ในส่วน Google Map สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แตะที่ไมค์ครับ ไปเซ็นทรัลบางนา นี่นะครับตัวแอปนะครับจะนำทางให้เราแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะรวดเร็ว
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเห่นือไปยังซอยศรีด่าน
นี
18
ตัวจอจะเป็นตัวสเปคตัว RAM 8 ROM 128 นะครับ multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ถ้าเราเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องก็ตัดมาเป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับนี่นะฮะตัวกล้องเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ในส่วนของตัวกล้องเดิมโรงงานนะครับ ใครที่ใช้รถ Mazda แล้วอยากอัปเกรดระบบจอให้เป็น Android เจ๋งๆ แบบนี้นะครับนี่นะครับพลาดไม่ได้เลยกับ Mazda 2 Mazda 3 CX-3 และ CX-5 ครับ เป็นไงครับผู้ชมกับจอ Android ตรงรุ่นในรถ Mazda นะครับ ใครที่กำลังมองหาจอ Android ตรงรุ่นในรถ Mazda 2 Mazda 3 CX-3 CX-5 นะครับ แบบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายระบบเดิมโรงงานยังอยู่ครบพลาดไม่ได้เลย สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ